นี่
มาออกว้าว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  ก็เบา โอ้ว่ามันออกไปแล้วพออันนั้นอยู่เนาะ
มันก็อันใดอันดีเนาะ
เออ
หนังอยู่ปะจ๊ะเอาคอยสิขูดเอาอีกเอา
ใส่แล้วใส่เลยค่ะ
อะไรจ้ะ
อู้แหละ
แนวไส้พัดอยุติพูน
อืม
อู้เป็นผงค่ะกะลีเนาะ
เป็นผงจ้า
สิแต่กบหน่อยเนาะ
เบิดแล้วละตุ้ย
อืม
เบิ่นแล้ว
เอาสอบบังดูให้มันเบาอันนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เด้นี่เบาหนึ่ง
โอ้ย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 เอาทางนั้นกระล่มอือจักสิเอาเหตุได้เหตุการณ์ได้ก่อนพี่น้องเอ้ย
กบเบาเสียแต่มันตัวน้อยน้อย
เบาเบา
เออ
เอาเบา
โอ้ยเสียแต่มันตัวน้อยเนาะโอ้ย
เอาคนเบิ่งอีดูซะ
ลงมา
คนมาอีกแล้วตุ้ย
บอ
อืม
โอ้
<laughs> เด็ก เออ
มาอะไร
ซองเบิ่งอีหยัง ซอง
โอ้ยไร
ป๊าดโต
ไป โอ้ยมันเข้าไปแล้วไปแล้วทั้งลูกแล้ว ไปแล้วมันซอง
ลัดชิเลอมีได้มีหูเด้อ
ไปบ่
ได้บ่
ไปเร็ว
ได้แล้วเฮ้ย
ว่ายังไง
ยังไง
ดี
อันนี้ตัวใหญ่นะ
เข้ามาเลย
<laughs>
ง่ายกว่าเก่า
นี่ไงก็
เนี่ยใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึ่ง
กระยา
เออก็ได้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่เออได้แล้วเฮ้ย
อีก
โอ้ยตัวลงอยู่บ่เอ
<laughs> เออสอนสองจ้าว้าวว้าวสามสามสาม
อ
มันก็เป็นตา
กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซ่องบ้าอาดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือขี่รถ มาหาขุดกบเลยพี่น้องจ้าเพราะว่าย่างคือช่วงสิบหอดเนาะมาหาขุดตามน้องตามน้องก็ว่ากันไปพี่น้อง
อิจฉาเขาละสิ
อิจฉาทำไม
ได้กบตั้งหลายตัว
เอ้ยหมู่ละได้กบบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยว่าเออเนาะ มาหาขุดอีกเป็นอะไรอยากเมื่อป่น
กระตุกนำบ่อ้าวบ่เฮ้ย
ฮะ
ว่าหัน
เออทุกวันแล้วเนาะ มากับทีมงานเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ๋า กับเด็กๆอืม พาเขามาหา ออกกำลังกายอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาหากลกบจ้า
สวัสดีจ้า ขุดกบจ้าแต่ว่าน้องนี่นะบ่มีหูพี่น้องเอ้ยจะมันเป็นอะไรบ่
กระปูบ่ท่านเคยมามันกระจกใหม่
เนาะเขาจกปีนี้บ่ปีกายนี่แต่ว่า มาจ้ากับสองเข่านี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเบิดได้กบหลายสี่สิบเก้าโตพี่น้อง
สบายดีเด้ อ
อืม เออบ่แม่นเอารวมกัน
เก้าหกตัว
ของก็ซีเน่ของกันละ ธรรมลาเน่
ห้องนอนนั่นครับ
เออ เนาะไปพี่น้องไปลุ้นกันว่ะ
ก็หกโตจ้าสองเถานั่น
ของก็สี่ได้สิบเจ็ดตัว
อืม ไปพี่น้อง
พี่พี่ไปลงทำประตูก็ได้ลงไปคุณน้องนะปะเรานี่
ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้จักโตเนาะมื้อนี้เนาะ
พอดีสีแหงคุณ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าป้าดติโตผู้ ขายยังเด้เนาะปัง เอ้ยพี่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  ป้าดติโตมีมงมีหมวกอะไรยังไงว่าแม่น สาวเกาหลีเด้อมื้อนี้นะเด้อ
อ่าที่
อืมทุจ้า
แล้วตัวอยากบ่ายบ้างแต่ตัวนี้สนะ
<laughs>
มีหิวนะ
อืม
ป้าดำ
ดำเสียมดำหนอเนาะ อืม
พ่อ มุกเปลือกมุกมัน หาคุดตะกบ
อือ
สองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีด
โอ้ย
เนาะ
ตะกบเบื่อแต่ว่า
เอามากอะ เอามากอะให้เจ้าเขา
อืม
ของ
นาเด
ใส่จ่องใส่
คนได้จะโตตัว
เจ้าโห
โอ้
โต
สาวหกโต
ฉันน่ะเมื่อยท้องฉันบ่ได้กินข้าวเช้า
อำมาลาในโฮก
อืม <laughs> ไปพี่น้องทาเบื้องตอนคุดพุ่นแหล้วเนาะ
ป้าสหกสามสิบสองสามสิบสอง
โอ้ยเอาไว้มันละลายก็มัน
อันนี้ได้เฮ้ย
ทางขึ้นจ้าโอ้ยสิปีลำสาวปีลำจะเห็นหน้ากบพี่น้องโอ้ย สดไอซีนะคะเมื่อแล้วพี่น้องจ้ามันบ่ได้กบแล้วครับไปก้นอยู่น้องไก่เฮือนเพิ่นจ้า
หาดบอนมือบ่ะ
เอาคุณด้วยนะ
เอา เอาก้นจ้าก้นจ้า
เรื่องแซ่บๆบ่
กบจ้าพี่น้องจ้ากบจ้า
พึ่งไว้ชิ้นนั่นมันดองข้าว
พึ่งไว้สินั่น
เออ
หีนั่น
ผู้พดว่าหิ่งคาก <laughs> เฮ้ย
คือคอยว่าใส่กระปูนี่
บอกได้ว่าเป็นกระปูนะแล่นมาว่าไกลๆเด้อ
ถ้าได้คอยว่าเราคอยสิเป็นบ้าเพราะสิเป็นว่าใส่กระปูบ่
อืม
ไอ้มันจะออกไปลูก
อืมนายชากระตุกเขาได้ซะ
ทิมแล้ว อุ้ยกบสมาลายงามแท้เอิมเติมอยู่
อืม
มันไม่มีกบ เรามาเที่ยว
โอ้ยมึงอย่าเหี่ยวออกใช่อย่าอย่าเหี่ยวออกวะ
อืม ปุ้ย
นี่แล้วจ้า
ได้แล้วจ้า
มันมี
เอาบิน
นี่นนท์มามาให้ในนนท์
มันมี มันมี
ตัวข้าวอ้อยส้อย
ตัวข้าวโอ้ยสวยอยู่พี่น้องเอ้ยฮักก็ได้ โตเดียววัตมาจ้าโจข้าวเอ้ยซีเมื่อละจ้าเนาะฮักก็เลยมาต่อ
ที่เรามาขุดอยู่หนองบัว
เอามา
อืม ไปเฮ้ย
จะเอามาลาเราจุ
จุบจั่วจั่วหลบเฮ้ย
จุกปากมันนะ จุกปากกบ
อ่ะโอ้ย ซาบักวินเหรอนั่นเด้อ
อืมกูก็เจ้าหินเลย
เอากระตุก กระตุก
กระตุกมาใส่กบ
โหค่อยไปจากนั้นหร
หูเดียวเท่านั้น
อไปตามอีหลอดก็ได้บ่มื้อนี้นะ
มันเป็นอะไรไม่ไง
มันบ่จังว่าเอ็ดละงองละแงงก็ได้
เอ้า
ปล่อยวาว
มันจะปล่อยว่าว
นั่นแหละผู้ใหญ่เอามันมุนทั้งว่าทั้งผู้คน
<laughs>
เราอยากซักว้าว
มันจะได้กี่สูตร
เรายังเล่นว่าว
เราอยากเล่นวาว
เสียเพราะมันไปปล่อยว่ามันแล้ว
อืม
ลงไปก่อนนะเคสนะเอาได้ติดตัวลง
เอา
เลย
มาปิ้งกินตอนนี้นะ
หรอว่า
ตำหมักทั่ว
โอ้เทตา
หมักทั่วนำ
ทุบอืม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 
เบิ้ง หน่อยเปล่า
บ่เอา
มันใหญ่เปล่า
ปู
เอากบ น่าจะบังมาหมดแล้วหูนะนี่จ้ะ
นี่กบจ้ะกบจ้ะเห็นไหมตัวโตๆเลย
เขียนอะไรลายเนาะ
บ่าวน้อย มันเป็นตาบมมแรงแต่ซู ลูกชายขอนะพี่น้องเอ้ย
มันงองแงงมันจะได้กี่สูตรก็จะมันมันแล้วจากสูตรมันจะปล่อยว่ามันแล้ว
ไปเฮ้ย
เนี่ยเรามันงงแงงมันตรงนี้มันเหลือ
<laughs> พอแล้วมาจะเอากี่สูตรมาแล้วเสมอ ไปพี่น้องเลาะเลาะ
กูได้กันเตรียมมาก้นตะลุดอันนี้นะ
เลาะหาแถวแคมน้องจ้าเดี๋ยวนี้
ลายขนาดแหละ
หาแถวไหนามันบ่ได้แหละพี่น้อง
แล้วคนน้องมาได้บ่ค่อยพูดนะ
มันลงมันมันมันเอามันอยู่ใกล้น้องพี่น้องบัดนี้นั้น
โอเค
ขีด
เขาที่หุ้มเรื่องเขาที่ได้มาได้หุ้มหมอมาได้ปงหมอ
นี่แป้นนี่
อ่างเด้ ซื้อก็ซื้อน้ำลังบ้านน้ำลังเมือง
เอาเด้อเด้อ
เออ เขียดน้อยเต้นรอรุ่น
เฮ้ยกันซื้อก็ซื้อน้ำลังหมูเนาะ
อืม
แตกสุดสู้มันก็มาเป็นป่อง
แตกสู้
น่าจะเลาะบางครั้งแล้วแบบพี่หูนะ
เขาเจ้าปลูกมันในสายโอ้ยมันบ่ทันฮอดยามเฮาเอ้ยเดือนหนึ่งเดือนสองพู้น
เอาเฮ้ยโมโม
ทั้งลุมด้วยนะทั้ง
อืม
ทั้งหน้าทั้งลุมบ่มีเหรอ
มันเขาเจ้ากำลังปลูกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าปลูกมันไว้
มีได้หู
ก็เลาะหาแถวแคมป์หนองนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อนเฮาหากบน่ะ
ยาวเลิกกับมีได้ กระปูก็จะไม่อึดหูเนาะ
หาอยู่หนองจ้า
เอามันแก้วนี่
นี่ไปปลาเจ้าแมลง
เจียว
ทั้งทั้งทั้ง
เว่าฝันอ้ายเพิ่นคันได้เว้าเลยเจียวเจียวนะ
ทั้ง ทั้งไอ้
ลาฮู้เพิ่นนะ
อืม
คือถ้ามันหันโหลดนี่พาน้องไปจากเบี้ยนี้
เสียงไก่ป่าพี่น้องเสียงไก่ป่าฮ้อง
นอนไม่นั่นแล้ว
เออเนาะเสียงไก่ป่าฮ้องน่ะมันเป็นแนวนี้เนาะเฮ้ย
กูละว่าเพิ่นสิโตด
นะ
เอาขังเอาแล้วช่วยมันจะรู้จักว่ามานอน
กูละว่าเพิ่นสิโตด
อืม
ใกล้ๆนี้
ขังไว้
เสียงไก่ป่าพี่น้องเอ้ย
มือแรงก้อนมือแรงก้อน
มื้อแลงจั่งสิมาหายิงเอาพี่น้องเอ้ย
มันไผ่แหงมาพุ่งจะตามรถ
โอ้ยมี
คุณให้ค่อยเดชเชื้อขาแล้วเราเอสเองแล้วนั่น
อืม <laughs> ใส่ร้ายป้ายสีเด้อ
นั่น ช่องตู่เลย
อันนี้อย่าว่าหูเด้อ
มื้อแลงพี่น้องติดตามมื้อแลงเราสิไปหา จับตั๊กแตนแล้วก็ยิงไก่ป่าพร้อมจ้าออกตอนนี้คือออกจากหัวเขาจ้า
เจ้าก็มา
มาจ้าพี่น้องจ้ามาหนองใหม่แล้วจ้าเพราะว่าเราหาขุดตามหนองเนาะ บ่ได้บัดนี้ก็สิมื้อบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ใบซองผ้าบ่เฮ้ยมากินกับก้อยกุ้ง ไปเฮ้ยรอดรอด มาเบิ่งคุ้มเขียดพี่น้องจ้าบ่แม่นคุ้มขี่บ่มีแต่ว่าคุ้มเขียด บ่ได้ว่าคุ้มขี่ซะเด้อ
ฉันขี่ละตุว่าเอาไปแล้วก็ท่านไปขี่มือนี่ ไปขี่แต่เมื่อคืนนี่
เขาเจ้าคนคุ้มไว้ให้เขียดลงพี่น้องกบเขียดลง
โอ้ยไปจากกบเขาเบาอะไรเอื้อนี่แม่นาลีหูเบามัน
เออ ใส่
นี่หูเบามันนี่
แม่นบ่
ในใส
คือมันออกไปแล้ว
ในใสเบ้านั่น
มันบากบนี่มันออกแล้วนี่แต่พอไอ้เปียอยู่นะอู้เสียดายเด้
โอ้ย
ออกแล้ว
บอกว่าไง
หรือว่าเขาก้นไว้บ่
อืมและพอมันนั่งนี่
มันมานั่งนี่
ว้ายแม่ลี
โอ้กบเบ้ากบเบ้าพี่น้อง กบเบ้า
ก็เบาก็เบา
กบเบ้าจ้า
ปูดออกเด้อ
นี่เออเออ
กบเบ้าพี่น้อง
นี่
มาออกว้าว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  กบเบ้า โอ้ว่ามันออกไปแล้วพออันนั้นอยู่เนาะ
มันก็อันใดอดีตเนาะ
เออ
หนังอยู่พระเจ้า
ใส่แล้วใส่เลยค่ะ
เอาคอยสิขูดเอาอีกเอา
โอ้
เอาไว้จับ
โอ้แหละ
แนวไส้พัดยุติปูน
โอ้เป็นผงค่ะกะลีเนาะ
เป็นผงจ้า
สิแต่กบหน่อยเนาะ
เบิดแล้วละตุ้ย
อืม
เบิดแล้ว
เอาสอบบางดูให้มันเบาอันนี้
นี่เด้นี่เบาหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 เอาทางนั้นก็ล้มอือจักสิเอาเหตุใดเหตุการณ์ได้ก่อนพี่น้องเอ้ย
กบเบาเสียแต่มันตัวน้อยน้อย
เบาเบา
เออ
เอาเบา
โอ้ยเสียแต่มันตัวน้อยเนาะโอ้ย
เอาคนเบิ่งอีดูซะ
ลงไหม
คนมาอีกแล้วตุ้ย ของเกียร์อันนี้ลูก
อุ้ยเขียดเขียดเขียดอือ
เก็บเบาเฮ้ย
เขียดเบ้า
เออเป็นหูแจ้งแป้งลงไปแล้วมันเป็นปิดกบเนาะ
เออ
มีอะไร
โอ้ตัวใหญ่ผัดไปก่อนเนาะ
ได้อะไร
ได้กบเบ้าสองตัวเขียนได้ไงบ่อย
กบเบาว้าว เออเอาโอ้ย
โอ้ยเป็นหูได้ละตุ้ย
โอ้
กบใหญ่บ่
โอ้มันไปแล้ว
ไม่ใช่เขียนได้ไงนะ
มันใส่
น่ามันจีเด่นออกมานี่นี่ไปใช่จ้ะ
เห็น
ไงตายแล้ว
เดี๋ยวตัวมันใหญ่ เอากระปุกก็ เออ
คือเอากระปุกอยู่ไกลค่ะ
เบิดจ้ะ
ใครก็ห้ามบ่ลงแต่ว่า
มีหูนี่
ใครก็ห้ามบ่ลงแต่ว่าเออ
เบิด เบิดแล้ว
อืม
เนาะ
เบิดแล้วจ้า
ไปเบิ่งในก้นมันบ่มันชุ่มเลยเฮ้ยแต่ว่ามันเข่าอยู่บ่จักเบิ่งอยู่ก้นมัน
โมดี
ม่วนเด็ดบ่เฮ้ยได้ละสอง้โตพี่น้องเอ้ย
ฮันเด กบ แต่ว่ามันตัวน้อยเนาะ
พี่เลิศ
ในสายเท้ายื่นมือดูเท้า
กบเบ้า
กบ
ภูมิที่นะ
สองตัวจ้าเออ
ที่ที่ละ
แหกตัวน้อยพี่น้องเอ้ยคำมันตัวใหญ่เนี่ยโอ้โหยต้องไปเด้อ แม่นบ่คุ้มเบ้านะคุ้มกบนะบ่แม่นคุ้มขี้เขาเจ้าขุดไปบ่
คุมดักกบ คุมดักกบ
คุ้มดักกบจ้าพี่น้องอันนี้แหละเขาเจ้าว่าคุ้มดักกบ
คุกก็คุกสีหน้า ตัวนี้เป็นจับบ่มีเนาะ
เอามาทุกอย่างโทรศัพท์ บ่มีระบายตองมาลาย
อืม
มันบ่ลงอยู่ มีได้
นี่ได้
มันบ่มันบ่เป็นแต่อยู่เนาะอันนี้มันพกๆเนาะ
เออมันผงบ่คือตัวนั้นมันซุ่ม
หาเขียนสักครั้งละจะกลับขึ้นมาแบบนี้นะนี่
บ่
มันซุ่มเด้ อุ้ยทำไมมีหูเนี่ยเป็นตะกบอยู่เนาะ
นี่นะจะคุณมันแม่เขียนนะคอเป็นร้อยนี่นะ
นี่น้ำ
นี่ เขียนหน้ากัน
เป็นร้อยอีกแล้ว
ตัวใหญ่เจ้าเลย
อืมกบนะพี่มันสิอยู่รูปพี่ทำไมอยู่นั่น
เออ นี่บ่นกนอนนั่นนี่
มันซุ่มนะจ๊ะ
เกี่ยวเอาไว้สิ เออนี่เขาเบา
ระวังอีคำแก้วเด้อเฮ้ย
ไม่มองในกฎมันใจหนาเลย
เป็นตามีอยู่
เห็นมันเห็น
บ่บ่
จะเว้าบ่
จะเบ้า
จะเว้า
แมงเงา
คือมีหนำโอ้
มันจะเบ้า
เขียดน้อย
เฉียดบอก
เก็บน้อยหลายเลย
คนไทยเขาเรียกแมงป่อง
โอ้
ผู้
แม่ต้องใครว่านะไอ้
เขียดน้อยน่ะแตกโคบๆพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หลายอยู่นะ
ใครพาเธอว่า
คนไทย
ผู้
ใครพาว่านะ
ไทยแลนด์
เด็กๆ
จริงหรือ
แมงป่อง
ไปแล้ว
แม่นะน้ำ
แมงงอดใหญ่
เขาว่าแมงป่องนะแม่นอยู่
เออกับแมงป่อง
พี่กายนี่เขาคุดน้ำสั่งเลิกเลยนี่
บ่ขาถมบ่
เบิดบ่เฮ้ย
เงา
เบิดแล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปไปขึ้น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 
เงา
ไป
จะมายกมือเขา
เงา
อย่าลงอย่าลงเลิกหลาย
เขาจะเอากบมันก่อน กบเบาก่อน
มันจะโค่นเลยโค่นโม่นกบเบา
โอเค ถ้ามันมี
นี่ใช่ดิ
แบบลายๆบ่
อืม
ตอนน้องเข้าไปตะโกกแล้วไปตะมีทางครับอันเห็นแล้วเขาโคที่หน่อยเนาะ ใบตองนะหัวน้องนะ
อืม
ต้องชื่ออยู่
ไปขึ้น ขึ้นทางใดบัดนี้
โอ้ยเฮ็ดก็บอกออกมาเนาะ เฮ็ดดอกเทียนนั่น
คิดมาแต่เนาะ
เขาว่าสิบ่เห็นหน้ากบก็เห็นคือเก่า
โอ้ นั่งอยู่คันสูงมาหาสูงพี่น้องเอ้ย
นั่นจะรอดอีก็จะได้คือจะต่อ
โม่นได้
แม่แข็งแค่นี้เหรอ
อืม อืม
แต่ยาและโพมันนับอยู่
น่าเฮ้ย
ไปแล้ว
<laughs> สิมาหาปล่อยกบอยู่ท่าดีเด้อ
ว้าย เอาไปเก็บพัก
ฮะ
เอาไปเก็บเด็กเจ้านั่น
<laughs> <laughs> สูงแฮงพี่น้องเอ้ยชีวิต
วะ
ยังเฮ้ย
ยังเกี่ยวมาวะ
ยังเกี่ยวออกมา
มาเบิ่งนะคนนี้
อีครับแก้วปะจ๊ะเฮ้ย
โอ้เฮ้ย โม
ยัง กบบ่
มาจุยมาเบิ่งนี่
เดี๋ยวพักก่อน ต้องเตะก็ไม่สุดนะก่อน้
โอ น้ำปักเจ็บเด้อพี่น้องเอ้ย หลายเหตุการณ์ใน ที่เดียว
มันไป เบิ่งนายคุณ
ห้าเอ็ด
เอากบอีกแล้วทางนี้ได้กบจ้าทางนี้ได้กบ เออ
เอากบกับข่าวดินแตกบ่
อืม <laughs> เด็ก เออ
มาอะไร มึงสิขูถือมันดีเด้อ กำแอลมันนั่นเออ
อืม
เกิบมึงไปเซเว่น
ห้าอย่างวะ ถ้าดูห้าดันได้เกิมนะกะ
เอา ทางไหน ทางไหนเป็นอะไร
อะไรอะไร
เป็นอะไร
ครบนะ
เฮ้ยน่ามาตี
นี่ลูกลูกลูกอาร์ตเอออาร์ต
เลย
กบบ่เฮ้ยกบอีกแล้ว
นั่น
เอา
นะเบิ่งใกล้ๆนี่
ใส่เฮ้ย
นั่น
กบโอ้ไง
โอ้
ให้ละตุยเอาให้ละตุยเอาสิมีงูออกทางนั้นมาแจกรัดเด้อนี่จ้ะ
ตัวใหญ่นะ นี่นี่กบลูกลูกนี่นะ
แม่นบ่แม่นเกี่ยวเลยนั่น
เอาเฮ้ยผู้ เอาซองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นซองพี่น้อง
กบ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 
ซองเบิ่งอีหยัง ซอง
โอ้ยลาย
ป๊
ลาย
โอ้
าดโต
โอ้นั่นเข้าไปแล้วไปแล้วทั้งลูกนั่น ไปลัดมันกอง
ลัดชิเลอมีได้มีหูเด้อนี่หู
จับชิเลอ
อืม
ไปลัดได้น้ำมันปืนเข้าไปได้มันเป็นหู
เออกบน่ะไปอยู่ในคันน้องพี่น้องมันอยู่ในบ่อนแตกเขิบ
มันลงเรียนบ่ได้ไปลัดได้คอยแน่
ผู้
คุณลัดนี่คุณลัด
เอ้ามันลูกไม่ใช้นี่
เอาเอา อืม
คมมัน
เอาบาดนี้
แน่บ่เห็นได้เอื้อ
เอา
แน่ช่วยคอยเด้อ
บ่เห็นฮอดผมมันบ่
เอา กบมันยุกยุกอยู่หัดลงลุ่ม
พ่นดินแตะไปทางนั้น
ดินแตกมาทางน้ำพุ่น
น้ำลัดเด้อมันจะพูดขึ้นในหูดีแตกเด้อ
อืม
ถ้ามันไปเลิก
เออนี่มันลงมาแล้ว
ถ้ามันไปทางยาวที่มันบ่เชิงดอกเคยหูนะมันไปไกล
นอน
อ้าว
อ้าวกบ
ยุกยุกยุกกับบ่เห็นบัดนี้
ยุกยุกได้
เออระวังเด้อมันปุดออกทางไม้เด้อ
ไปลัดคอยเอื้อทางมันไป
ห้องดินแตกพี่น้องจ๋า
ทางได้อีก
ทางนั้นมันน้ำแม่นอะไรได้นะมันไปทางเจ้านั่นแน่ไม่ว่าหูดักลงลุ่มพุ่น
นี่นี่นี่ห่วงนี่
ปูเรื่องเลย
อืม
โอ้ยน้ำมันสิช็อตแล้วแน่เด้อ
เตรียมน้ำเตรียม
เตรียมเด็ก
มันสิออกไปทางเจ้านานไว้หูนั่น
เตรียม ไอเตรียม มันเข้าหูแตกเขิบพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวนี้น้องปะ
ก้นแล้วก็สิถมให้ข้าเจ้านั่นแหละเพราะว่า
มันแวะไปทางไหนนั่นรัดไป พี่พี่
อยู่คันน้องเนาะเราก็สิได้ถมคือว่าแหละคันบ่ได้อยู่คันอยู่แถวไร่นาเราก็บ่ถมเนาะคันอยู่ก้นอยู่คันนาบางอันเราก็ถมบางอันเราก็บ่ถม <laughs> เตรียมโอ้ยกันว่าได้ๆมันก็ซอด ได้บ่ ได้แล้วเฮ้ย
ว่ายังไง
ยังไง
ดี
อันนี้ตัวใหญ่นะ
ตัวเดียวนั่นแหละ
กลับมาเลย
เดียวก็ได้
เอ้าคือว่าใหญ่อยู่เลย
จะเลยสา
บอกกันเด้อ
หรือว่ามันคนละโตบ่คุณหลอกด่าบ่ตัวนี้นะ ได้แล้วจ้า
บอกแล้วโอ้ยยังตัวนึงตัวใหญ่เลย
นั่นเห็นบ่ตัวใหญ่ฉัน
นั่นนั่น
มา
ว่าแล้ว
ใหญ่กว่าเก่า
นี่ไงก็เก่า
เนี่ยใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึ่ง
จัด
กระยาแล้วสอนเหรอเนาะแต่ยั่วๆอยู่
อืม
เด็กยั่วๆมันจะซองตุก
เบิดแล้วบ่
โอ้ย
<laughs>
ยังอีกตัวหนึ่งนะทางนั้น
นั่น
นั่น คือสิมายังหลายแท้บัดนี้
ไปได้
<laughs>
โอ้พวกนี้มันเป็นโรคบ่ค่าคนยังเข้าปล่อย
อืม
เป็นรอยแต่ว่าคนจะเข้าปล่อย
นี่ตัวนี้ไงปลามู
นี
อื
่
ม
หูเดียวได้สามเลยหุย
สามจ้า
กาบอแวได้น้อยเนาะ
มานเด้อมาว่างนี้พัด
โอ้ยยังอีกตัวนึง
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยมวนเด้
อ้าว
เอ้ามันก็คือซอง
เห็นบ่อาย
มันฟุกซื่อๆ
มันมุกซื่อ
น้ำลายในก่อนเด้อมันเย็นหูทอด
อืม เอ้า ก้นพี่น้องก้น
มันฟุกซื่อ
มาลุ้นนำกันพี่น้อง บัดสิมามานบัดสิมามานขาเมือ บัดตะกี้ว่าสิเมือแล้วได
ๆนี่
บัดแล้วผัดว่ามา มานอยู่บ้องนี้
โอ้ยขึ้นมาอยู่น้อยเนาะ
เออ ก็แนวนี้ก็เป็นตาม่วนตามันแต่ว่าพี่น้องเอ๋ย
ผูกไว้ก่อน
โอ้ยมาอยู่
อยู่นะมันเคยผูกมันไปจากอะไร
ลงหนองที่นี่พวกนั้น
มุดเลย
เจอสามคน
ไหลจับมาบัด
อา
นี่อาร์ตี้ สี่ได้ไหม
โอ้ยแนวใส่
สี่
สี
ห้้า
มีได้ถือแนวใส่มาละมาน
ห้าเจอสี่สี่สี่
สี่โต
แล้วเราจะบอก
ล่าอยู่หลุมพูดสองตัวนะเออก็เอานั้นลุมแต่นะนาได้เจ็ดแล้วเฮ้ย
ยังจากเอาจะซื้อ เนาะ
พูดพูดพูดสปอย
สี่ตัวจ้าทีนี้
สี่ตัวจ้า
ไม่มีมือเด้
มาเชนนะอ้
ดูเลยนะ
ให้ดูเจนเขาหา
าวหยุดเจียมทันแล้วบ้า
<laughs> เห็นกบแล้วเปล่ายึดเสียบแล้วเว้ย
อืม
เอ้า
งูเดียว
กลจ้ากลจ้า
ได้อยู่หลุมจากคนนอกยังเขาหา
วันนี้มากันเจ็ดคนจากเขาเอ่ยซีกับแม่ใหญ่
อืม
เจเจี๊ยบเนาะเมื่อละจ้าเพิ่นเมื่อกลอยู่อั่นหนองบัวแคมเฮือนพุ่น ตอนนี้เราก็เลยมากับ
สอดกัน
ชายแท
อืม้ก็จะกล้าคนกันได้เลย
<laughs> มีแต่กลุ่มชายแท้นะจ๊ะ
โอ้โหเรา
ต้นกระทูมเบิ่งมึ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 ง
ยามอีกแล้วบ่เฮ้ย
จะได้ยิ่งกันก็ได้
เอ้าเฮ้ยหูพุ่นเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ยามแล้วมีหูมีหยังก็จะคุ้นแล้ว
อืม
อีกที่มือเขา
เอาเอาเร็วเร็วโอ้ลงแล้ว
อ่า
เขียดน้อย
มันจะจำเขาลืมดิแต่ก็บอกกล้าคนเฮ้ยมันเขาหาย
นี่เฮ้ย เนาะน้องเขาเจ้า
ทบอยู่ดอกยังเขาหายเนาะ
อืม
มันไปตามเฮ้อ
กลางคืนน่ะมันลอยเป็นยอยๆอยู่นี่
มันมันเป็นหูลงเป็นละ
ขนาดดินแตกมันก็ยังเข่าเนาะ
อืม
เขาให้เขาเด้อเขาท้อคนพวกนี้แหละ
ถมเด้อเฮ้ย
เอาไปจอน
อ้าวถือผู้ละสองมึงถือสามผู้เดียว
อืม แบ่งกันจ้า โอ้ย ได้จักตัวก็เจ็ด อยู่นี่นะเจ็ด เจ็ดโตจ้า ให้เด็กๆถือจ้าพี่น้องจ้า
ตัวน้องไม่เขาจะหุ้มเขาแก่
เป็นได้เฮ้ย
แม่เราถือถือให้เรามาจาก
เป็นได้เฮ้ยคืออยู่
โอ้ย
เฮ้ย
ถม
นุ่น มึงมึงยังน้อยนึกว่ากูเสียอันกบต้อยขาง
เออ
น้องพี่
เออ เจ้าก็ขอตรงน้ำนะ
ได้งงหมดเด้อ ก็มีกูเรื่อง
ตอนแปด น้องนี่ได้เจ็ดแล้วได้เฮ้ยโอ้
ได้เจ็ดแล้วเออ
แปดน้องคุณแล้วดาวาสิบได้ก็ได้อยู่เด้อ
อ่ะ โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย
เอา
มาเข้ากัน
เอาสลงโต๊ะก็ได้ อันนี้ได้บอกฮูนะ
ไม่แย่ลูก
แง่กับฮูมันบ่อันนั้น
ลุ้นพี่น้องลุ้นจ้าลุ้นจ้า
มันโคตร
อาสิได้บ่หรือแนวใด
สอนกันไม่ได้หรอก
มันจำไม่ได้ทำไมมันมีลูก ทำไมแล้วทำไมมันมีลูกล่ะ
มันไม่ได้สามกันแบบนั้น
สามกันยังไงมันปิ่นดากใส่กันมันคือหมาเหรอ
ถามอาจสิ
บ่รู้เด้อข้อยมากับรถผ้าป่า
อย่าพูดไทยนะ
เหรอ
เออ ไม่ต้องพูดไทยเด้อว่าลาวเอา
ตายแล้ว เม่นบอก
อืม
เอออ้ายช่องเข้าไปให้เต้นตามันกระโพดอยู่
ผู้
สิเลอ
กระพูน ด่าแก่เป็นอย่าง
ถ้าแก้วบ่จาก
<laughs>
น้ำที่ทางตาฉัน
อืม
เอาซอยของมันเออก็ได้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่เอ่
นี
อได้แล้วเฮ้ย
อีก
ภาษาจีน
โอ้ยตัวลงอยู่บ่เออ
<laughs> เออสอนสองจ้าเอาเอาสามสาม
โอ้โห
สาม
สี่กัน
มันอึดบ่อนเข้าแล้ว
เอ้ากบดำ
เออกบดำพี่น้องเอา
เขาก็พร้อมน้ำเด้
พี่น้องกบดำ
คือจะมีซ้ำนี่แหละเนาะเฮ้ย
ดำคือผู้ถือ
เนี่ย เนี่ย กบดำ
อ่ะอีบอละตุ้ย
เออคือจะมีซ้ำนี่แหละเนาะ
อีบอ
กูอันนี้นะ
หมดแล้ว
เหมือน
พอดีได้สิบตัวพี่น้องบอนนี้นะ
เมื่อแล้วเฮ้ยเอาไว้ให้มันเข่าเนาะยายคุดกับยาเนาะ
สิบตัวจ้าน้องเดี่ยวโอ้ยเลย
ไม่คุดกับมาทมกับยา ว่า พี่ทมบ่อย
ถมโลดถมถม
ไหนเด็กๆเอามาโชว์หน่อยซิ
ทมเนาะ ทมให้ข้าเจ้าซะน้อยเนาะ
ไม่ต้องผมหรอกเดี๋ยวกบมันจะเข้า
ทำไมข้าเจ้าน้อยเนาะ
เออถมถมเฮ้ย
ไม่ต้องผม
ทมโลก
เฮ้ยมึงทำอะไรเฮีย จะตาย
หยุดหยุดสิ
เขาเชื่อเขาปูออกนะ
มาแม่เท่า
เอา
โอ้ยยังอยู่เฮ้ยยังอยู่
เอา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 มาสีถมพอดียังอีกอยู่ นี
เออ่
สิบเอ็ดตัวพี่น้องเออ
บ๊ายบาย เออ ดูดีๆเถอะมันนี่มันแหละไปเลยกบเจ้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> อ่ะเฮ้ย
ยึง มาเพ เออ
ผูกผูกไว้อีกได้ส่วนนะ
อืม
มานมานจ้า
เฮ้ยพูดนี่ก็ได้ซี่ผู้ใด
ไอซี่บอ
ผู้นั้นก็
อืมไปเฮ้ยโอ้ย
แปด
เอายังบ่
ยกเอากระปูออกก่อนเขาสิทมหูเขา
นี่พี่น้องจ๋า
แต่ว่าจะมีกบอยู่
<laughs> ได้
น้องว่าจะคบแต่หน้าเขา
ได้กบอยู่สิบเอ็ดตัว โอ้ yeah
นั่นเมื่อคืนนี้เรียกก็เป็นขวายโดดโอ้โหมาตัก
ควายเด็ดโห
สุจะไปไสจะว่าบ่ได้อยู่เรือนอยู่ซานจะว่าเมื่อคืนนี่ควายสิอยู่ชนน่ะบ่
ไม่ให้มันโยนปีหน้า
เออ เออ จกออกมาอีกบ่ อืม
น้ำหาแล้วแม่เฮ้ย
น้ำมันหู้นะเขาต้องเลี้ยว
อืม
หูหูตัวดากะซี่เลยเนาะเฮ้ย
ไก่ๆและแคบมันจังได้น้ำ
สี่ซี่
เออ
สี่กะซี่ป้า
หู้ เออจะเข้าไป แต่หู้นะเขา
มันลิ้นการอยู่เนาะ
ได้สิบ สิบสองตัวบ่เฮ้ยสิบสองหรือสิบเอ็ด
แล้วนี่เอาไปบนเด้ออย่ามาตูฉันเด้อ
สิบสอง อืม
หูมือสองได้อยู่นะ
พวกนี้เต็มกำมือไผกำมือมันพี่น้องเอ้ย
เจ้าดมือลอยแล้วเจ้านั้น
อืม
พูดเลยกับโพพูดเลยกับโพ
เฮ้ย
ฮะ
แม่จังดีเดี๋ยวได้ว่าไฟสิตก
อย่ามาว่าเด้อจะต้องหยกแน่เด้อ
<laughs> ลุ้นบ่เฮ้ย <chuckles>
ถ้าไม่ได้โทรไลน์ไม่ต้องหยกเด้อ
อืม เออคันแนวนี้ก็ม่วนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยม่วนดี
กบกับมิแต่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ไม่ไปใช้เบิด
แม่มาจากที่นั่น
ไปไหมไปเอากระทุกไป เอากระตุกไปผู้หนึ่ง
เออไปเอาไหมฮะ มันที่รักโตนนั่น
ไปเฮ้ย
คอยเอ็ดคุดอีก
แล้วมาเอานี่แน่มองอัน
ได้สิบเอ็ด
ไอ้โจกเอานี่ได้หันนะ ตัวนึงตัว
สิบเอ็ดโต
เออสิบเอ็ดโต
ราคาชิบช่องอยู่น้องตัวพุ่น
สิบสองตัวพู
ทั้งหมดสิบสองโต
มาจ้ะ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
พูดแล้วไม่เชื่อ
ใส่เฮ้ยเห็นอยู่บ่มีเห็นแต่ผักขะแยงนี่
สิบสองตัวจ้า
เออ มึงนอนอยู่ได้เด้อเด้อเด้อหือนี่พี่น้อง
ไม่มานไปเด้อ
เออโยนผักขะแยงจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
มานบ่น้ำ
บ่หลายๆใหญ่ห้างเปิดผู้ใหม่คำว่าบ่สิแหงหลายเนาะ
น้อยจากกระมานดีได้เนาะน้ำเนาะ
กสิขอเก็บภาพบรรยากาศหากบหาหอยไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะสบายดีพี่น้อง